กรณ์นักผจญภัยในช่วงหน้าฝนกันน้ำได้ดีมีอะไรบ้าง เริ่มจากชุดกันฝนมาแบบเต็มตัวทั้งเสื้อและกางเกง มี hood ที่สามารถปิดปากได้เมื่อใส่หมวกกันน็อกน้ำไม่กระเด็นเข้าที่หน้าแน่นอน
มี
hood คลุมหัวตรงนี้นะครับสามารถถอดออกได้ด้วย มาดูกันที่ส่วนของเสื้อกันบ้างดีกว่า รุ่นนี้ชั้นแรกล็อกเป็นแบบตีนตุ๊กแกดูข้างในก็เป็นซิปแบบกันน้ำล็อก
และ
2 ชั้นแบบนี้กันน้ำได้ดีแน่นอนที่ด้านในของเสื้อก็จะเป็นผ้าแบบตาข่ายเนื้อผ้าหลายชั้นกันน้ำได้ดีจริงๆในส่วนของด้านหน้าก็จะมีโลโก้สะท้อนแสงวับไปถึงช่วงแขนรถตอนกลางคืนป้องกันอุบัติเหตุได้ดีจริงๆด้านหลังก็มีนะครับโลโก้
ที่ ก็ มี ใน วิบ ขับ ด้าน โล
Motowolf ช่างสวยจริงๆ มีกระเป๋าติดเสื้อมาให้ของได้เยอะมากแล้วไม่ได้ให้มาแค่ข้างเดียวนะครับ
ใส่ และ
ให้มาถึง 2 ข้างด้วยกัน ส่วนของแขนเสื้อก็จะเป็นแบบยางยืด แล้วติดรัดด้วยตีนตุ๊กแกอีกหนึ่งชั้นน้ำไม่ซึมเข้าแน่นอนที่กางเกงก็เป็นยางยืดที่ยืดได้เยอะมาก
ที่
และเป็นแบบสายรัดไม่ต้องผูกให้เสียเวลาขากางเกงก็มีโลโก้สะท้อนแสงเช่นเดียวกันรุ่นนี้พิเศษเขาให้ผ้าคลุมรองเท้ามาในชุดเลยสามารถใช้สายรัดรัดกับพื้นรองเท้า
ที่ ส
นี่คลุมกันน้ำได้ยันรองเท้าเลยเหรอนี่ ในตอนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถพับขึ้นแล้วม้วนเก็บได้ไม่ต้องถอดไปวางทิ้งจนหาย
ก็ ไม่
จนลืมจนจำไม่ได้ว่าเอาไว้ตรงไหนนะนอกจากนี้ยังทำให้ขากางเกงมีน้ำหนักเป็นทรงที่สวยงามประโยชน์จริงๆ
จน นะ มี
ใครที่อยากจะเป็นนักผจญภัยในช่วงหน้าฝนต้องมีไว้แล้ว ชุดกันฝนแบรนด์ Motowolf
อยาก
ได้คลิกที่ตะกร้าเลยมีหลายสีหลายไซส์ให้เลือก
มี
S M L XL 2XL ใครที่อยากเช็คไซส์พิมพ์ส่วนสูงพร้อมน้ำหนักทักมาถามแอดมินได้นะไม่หมดเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไป
ไร ยัง